พลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมร่วมรับฟังการบรรยายสรุปถึงผลการปฏิบัติการและการดำเนินการค้นหากำลังพลที่สูญหายจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยพร้อมกับพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือและนายทหารระดับสูงของกองทัพเรือค่ะ พลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการทัพเรือภาคหนึ่ง ในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์ปรับแผนการปฏิบัติการออกเป็นสองส่วนนะคะส่วนแรกคือจัดกำลังทางเรือประกอบด้วยเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชเรือหลวงอ่างทองเรือหลวงกระบุรีเรือหลวงนราธิวาสเรือหลวงนเรศวรและเรือหลวงตากสินพร้อมด้วยเครื่องบินลาดตระเวนทางทะเลแบบดอนเนียสองเครื่องมีเฮลิคอปเตอร์ค้นหาผู้ประสบภัยอีกสองเครื่อง ยู เอ วี หนึ่งเครื่องร่วมกับเครื่องบินของกองทัพอากาศหนึ่งเครื่องและเฮลิคอปเตอร์อีกหนึ่งเครื่องก่อนจะกำหนดพื้นที่ปฏิบัติการโดยคำนวณจากทิศทางของกระแสน้ำและกระแสลมค่ะ
สำหรับแผนการปฏิบัติการนะครับจะเน้นไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ระยะ สี่สิบ ไมล์ทะเลจากจุดที่เรืออับปางครับขณะที่ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจัดเรือตรวจการชายฝั่งเข้าร่วมปฏิบัติการเพิ่มเติมด้วยในส่วนที่สองจะมีการจัดกำลังพลค้นหาพร้อมกับยานสำรวจใต้น้ำที่ชื่อว่า SEA-FOX ยานนี้จะไปบันทึกภาพใต้น้ำครับไปดูลักษณะการอับปางของเรือหลวงสุโขทัยแล้วก็นำกลับมาวางแผนในปฏิบัติการกู้เรือสำหรับยานสำรวจใต้น้ำนะครับจะมีลักษณะเป็นสายการบังคับใต้น้ำ ติดกล้องบันทึกภาพแล้วก็มาร์กจุดแล้วก็ทิ้งทุ่นเอาไว้ครับเบื้องต้นเนี่ยกำหนดจุดไว้ สามถึงสี่ ไมล์ทะเลแต่ปัญหาสำคัญก็คือการนำยานสำรวจลงไปปฏิบัติการจะต้องรอให้คลื่นลมสงบก่อนนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการบังคับครับ
อีกหนึ่งข้อกังวลสำคัญที่ต้องวางแผนสำหรับการกู้เรือนะคะพลเรือเอกปกครองมนทาตพลินโฆษกกองทัพเรือบอกว่าเรือหลวงสุโขทัยมีน้ำมันอยู่ในเรืออาจจะรั่วไหลออกมานอกเรือจนทำให้เกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศทางทะเลส่วนปริมาณน้ำมันที่อยู่ในเรือก็ยังไม่ได้รับรายงานว่ามีปริมาณเท่าไหร่ค่ะ
คือตอนนี้ในส่วนของตำบลที่ที่เรา จุดที่เรืออับปางลงเราได้ทอดตำบลที่แล้วก็ติดตามอยู่ตลอดนะครับณปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีการปรากฏว่ามี ปรากฏได้เป็นคราบน้ำมันออกมาจากทางเรือนะครับซึ่งตอนนี้เอาเราระมัดระวังในเรื่องนี้อยู่แล้วครับตอนเกิดเหตุการณ์เนี่ยมันค่อนข้างจะฉุกละหุกมากนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราเลยยังไม่ได้มีการตรวจสอบว่าจำนวนปริมาณน้ำมันที่เหลืออยู่เป็นปริมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะ